ได้ตัวใดบอแม่ถามได้เด้อ
เออ มีมาเลาะตลาดจ้า ปลานิลโล
ป่าแม่
โล
โลสามสิบห้า อาจังโล
เอาโลเดียว เอาเอาบ่บ่เอาตัวนั้น
แก้วว่าว่าเออว่า เออ เออ บ่ฮู้ท่านี้แหละขายปลาก็เด้อ บ่ฮู้เด้ก็บ่ฮู้บ่ฮู้แต่ว่าบ่เห็นโตแล้วท่านี้เด้อขายเครื่องก่อน คนหยังก็บ่แม่นเรื่องของโต เอาตัวใดสาว ปลาโลเท่าไหร่โลห้าสิบสามห้า
นี่ตัวนี้โลสามสิบห้าบ่
แม่น อันนี้โลครึ่งแม่ห้าสิบสอง
ห้าสิบไปบ่
ลดให้คั่วเฮ็ดหยัง
ว่าเป็นตอนแกง
โดยโดย
อุ้ยอหย่างพูดปลา
ปลาตกบ่แม่
อืม ตอนแกงเนี่ยแล้วเอาแล แล้วเอาโตเอาเอาสองโตอัน ไว้เพราะว่าเอาไว้
ตัวตัวปิ้งบ่แม่
แม่แม่นปิ้ง